สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับ สันหาเลาะทุ่งนาครับผม มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ด เมนู หนูนา แดดเดียวทรงเครื่องย่างครับผม ก็จะมีพริกแกงครับผม พริกแกง ก็มีเกลือมีพริกไทยดำครับ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไปครับผมนี่ใส่ลงไปเดี๋ยวก็จะตากแดดก็จะพามาย่างครับผม มีอุปกรณ์ครับผม อุปกรณ์ก็ยังมาบ่ครบครับ ใส่กระเทียมพริกไทย กระเทียมกับพริกไทยดำครับผมพี่น้องตำครับผมตำตำตำเข้าไป เครื่องนี่เขาก็ใส่ลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวพามาคนครับผม เรียบร้อยครับผมตำละเอียดเลยนะครับ ใส่ครับผม หน้าบ้านเขานี่แหละครับผม แดดกำลังออกเมื่อนี้ก็จะฝนตกเบิดคืนครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ สิเป็นหนูนาแดดเดียวทรงเครื่องย่างครับผม แดดก็บ่ค่อยมี ใส่พริกแกงครับ ดับคาวครับ นี่มีน้ำมันสิหอมครับผมพริกแกง แล้วก็ใส่น้ำตาลให้มันหวานจักหน่อยครับผมใส่น้ำตาลใส่เกลือหน่อยใส่ซีอิ๊วขาว ผงชูรสรสดี คนมาเข้ากันครับ คนให้พริกแกง เข้ากัน เครื่องเข้าหนู เดี๋ยวมันแรงอีกผ้ามาย่างครับตากแดดกัน ตากแดดเดียวเด้เนี่ยเป็นหนูแดดเดียว เป็นไงจะแซ่บป่ะครับพี่น้อง เป็นไงครับเมนูแปลกใหม่ครับผม <laughs> คบนายพรานคนนี้บ่มีผิดหวังครับผม เฮ็ดแต่ของแปลกๆให้กินแล้วครับผม <laughs> เจแรกในชีวิตครับผม นี่ครับผมแดดเดียวนะครับผมกำลังตากก่อนแดดก็บ่แห้งปานใดครับพี่น้อง <laughs> ได้ครับผม จะแซ่บบ่ มาครับผมย่างหนูด้วยกันเด่นบักใหญ่แล้วกันยักษ์ใหญ่ครับผม โอ้โหเป็นไงครับผม เป็นไงเตาย่างครับผม เตาย่าง ไงครับเป็นไง แดดเดียวนะครับพี่น้อง แดดเดียวแดดเดียวโอ้โห เจอเตาในกะละมังนะครับ จะเป็นหนูย่างแดดเดียวทรงเครื่องครับผม แค่ได้กลิ่นพริกไทยก็หอมแล้ว ยังไง มาแล้วครับเด้อกินน้ำกันครับผม หนูย่างมาแซ่บน้ำกัน โอ้ยหอม หอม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  ไงครับผม เหลืองเจาะครับเอ้ยเป็นไงเดือดบุดๆเลยมัน โอ้โหตัวนี้เป็นไงเป็นไง อ้าว ไง
ตัวนี้ไม่โดนไฟ
โดน ไงไง ดูกันดูกันยักษ์ใหญ่ครับผมร่วมโล <laughs> โอ้ไหนครับพี่น้องเป็นไง ได้หอมคักนะเนาะนี่เนาะ หอมหวานยังเนี่ยโอ้ยบางเนี่ยเสียงคนน้ำมันมันไหลจวดจวด โอ้หนังเริ่มกรอบแล้วครับว่าเป็นหนังนี่ <laughs> หนังบ่เอาครับผม เนื้อร้วนๆเป็นไงครับเป็นไง ว่าแม่นหนูโอ่งนี่แหละครับหนูกะละมัง <laughs> หนูย่างกะละมัง โอ้นี่ไงต้องยั่วหน่อยยั่วอารมณ์หน่อย
ให้ก็ได้กลับด้วย ออกมาซื้อเย็นนี่แหละ
นะครับ โอ้ยเหลืองโจ๊ะเลยครับผม เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนา ด้วยนะครับผมก็เข้ามาจะก็ลืมติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกด สับขาตะไคร้ฝากด้วยนะครับผมกดถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจให้ด้วยครับผม เป็นหนูนาทรงเครื่องครับผมสีย่างครับผมเป็นหนูย่าง หนูแดดเดียวทรงเครื่องย่าง ย่างกระมัง โอ้เป็นไงครับผม แซ่บปะเนาะนี่ครับผมสุดยอดอยู่แล้วครับความแซ่บความหอมครับหนูมันจวดจวดครับพี่น้อง พ้อกันโอกาสหน้าครับผมวันนี้ก็กราบลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผม